สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ของเราเกี่ยวกับมนุษย์ 2.0 วันนี้เป็นตอนที่ 6 ที่จะมาพูดถึงกระบวนการสร้างสิ่งใหม่กันต่อ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 กล่าวว่า ฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนใหม่ สภาพเก่าล่วงไป มีสภาพใหม่เข้ามาแทน เมื่อคุณกลับใจจากบาปและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ คุณก็จะบังเกิดใหม่อีกครั้ง พระคัมภีร์กล่าวว่าคุณได้กลายเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว ตัวตนของคุณเปลี่ยนจากการเป็นคนบาปมาเป็นคนบริสุทธิ์ คุณไม่ใช่เด็กกำพร้าฝ่ายวิญญาณอีกต่อไป คุณได้กลายเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พระเยซูได้กลายเป็นพี่ชายของคุณ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กลายมาเป็นเพื่อน ครู ผู้ช่วย ผู้ให้คำปรึกษา และผู้นำทางของคุณ พระคำของพระเจ้าได้กลายมาเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของคุณ คุณไม่ได้เป็นทาสของบาปและซาตานอีกต่อไป คุณถูกซื้อด้วยพระโลหิตอันมีค่าของพระคริสต์ คุณมีชีวิตนิรันดร์และคุณมีมรดกนิรันดร์กับพระเจ้า ผมสามารถพูดคุยเกี่ยวกับอัตลักษณ์ใหม่ในพระคริสต์ได้เรื่อยๆ แต่ผมคงต้องใช้เวลามากกว่าตอนนี้ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของคุณ อย่างไรก็ตาม เพื่อจุดประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้ ผมอยากจะเน้นความสนใจของคุณในวันนี้ว่าสิ่งสร้างใหม่มีลักษณะอย่างไร แตกต่างจากสิ่งสร้างเก่าที่เราเกิดมาอย่างไร เราได้ใช้เวลา 2-3 ช่วงที่ผ่านมาว่าอาดัมทำลายสิ่งทรงสร้างเก่าสำหรับเราอย่างไร และพระเยซูต้องเสด็จมาเพื่อให้สิ่งทรงสร้างใหม่แก่เราอย่างไร เราได้กล่าวไว้ว่าการละเมิดของอาดัมได้ทำลายสิ่งสร้างเก่าไปตลอดกาล เขาถูกสร้างให้สมบูรณ์แบบในวิญญาณ ในจิตใจและในร่างกายของเขา แต่เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาจึงทำบาป สิ่งสร้างเก่า สิ่งสร้างแรกเสียหายโดยสิ้นเชิง วิญญาณของเขาถูกแยกออกจากพระเจ้า จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด ความละอาย ความสงสัย ขาดความเชื่อ ความเห็นแก่ตัว ความขมขื่น ตัณหา ความปรารถนาอันเป็นบาป และความชั่วร้ายนานาชนิด ร่างกายของเขาพังทลายลงจนอ่อนแอ เจ็บป่วย เจ็บปวด แก่และตายในที่สุด พวกเราทุกคนสืบทอดความเสื่อมทรามของสิ่งทรงสร้างเก่าจากอาดัม ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมเราจึงกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและอ่อนแอขนาดนี้ และวันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องตายไม่มีทางหนีรอดไปได้ จากมุมมองของพระเจ้า สิ่งทรงสร้างเก่าไม่สามารถรักษาหรือปรับปรุงได้ มันจะต้องถูกทำลายและแทนที่ด้วยสิ่งสร้างใหม่ทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำบนไม้กางเขน พระองค์ทรงนำสิ่งทรงสร้างเก่าของเรา ซึ่งเป็นธรรมชาติบาปแบบอาดัม และตรึงไว้บนไม้กางเขนพร้อมกับพระคริสต์ จากนั้น ณที่ฝังศพของพระองค์ พระองค์ทรงนำสิ่งทรงสร้างเก่ามนุษย์เก่านั้น แบบเดียวกันกับธรรมชาติของอาดัม และฝังไว้พร้อมกับร่างกายของพระองค์เองในอุโมงค์ จากนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายโดยทรงกำจัดสิ่งทรงสร้างเก่านั้นออกไปโดยสิ้นเชิง ขณะที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชน พระคริสต์ทรงประทานสิ่งทรงสร้างใหม่แก่เรา การเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ โดยที่เราจะกลายเป็นสิ่งใหม่โดยสิ้นเชิง สิ่งทรงสร้างแรก ธรรมชาติบาปของอาดัมไว้เบื้องหลัง เมื่อคุณวางใจในองค์พระเยซูคริสต์โดยการสารภาพบาปของคุณต่อพระเจ้า และขอการอภัยโทษจากพระองค์ โดยอาศัยการสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน ธรรมชาติเก่าของคุณ สิ่งทรงสร้างเก่า สิ่งทรงสร้างครั้งแรก ธรรมชาติบาปอาดัมก็ถูกประหารพร้อมกับพระเยซู และเมื่อคุณรับบัพติศมาในน้ำ คุณก็ได้เอาสิ่งทรงสร้างเก่านี้ที่ตายไปแล้ว ไปฝังอยู่ในน้ำพร้อมกับพระเยซูคริสต์ในการรับบัพติศมา ยังไงก็ตาม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมวิธีรับบัพติศมาที่ถูกต้องคือให้ทั้งคนจมน้ำ ไม่ใช่แค่ประพรมน้ำมนต์ให้คนนั้นเท่านั้น เมื่อคุณออกมาจากน้ำ คุณสวมสิ่งทรงสร้างใหม่ คนใหม่ วิญญาณที่บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระเยซูเสด็จออกมาจากหลุมฝังศพ เมื่อพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนจากความตาย ประสบการณ์ทั้งหมดนั้นเปลี่ยนแปลงคุณ แก่นแท้ของตัวคุณ ตัวตนของคุณ และชะตากรรมนิรันดร์ของคุณได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณได้ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิต คุณไม่ใช่คนบาปอีกต่อไป คุณเพิ่งกลายเป็นลูกของพระเจ้า มีมรดกนิรันดร์รอคุณอยู่ เมื่อไหร่ชีวิตของคุณบนโลกนี้จบลง คุณจะไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าทันที พระเยซูทรงรับประกันสิ่งนี้เพื่อคุณ ตามที่กล่าวไว้ในเซสชั่นที่แล้ว การสร้างใหม่เป็นกระบวนการ มันเริ่มต้นด้วยจิตวิญญาณของคุณ มันผ่านจิตใจของคุณ และจะเสร็จสมบูรณ์ในร่างกายของคุณ ทันทีที่คุณเป็นผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้ว ในพระเยซูคริสต์วิญญาณของคุณก็ได้รับความรอดแล้ว คุณได้รับจิตวิญญาณใหม่ล่าสุดที่รวมเป็นหนึ่งชั่วนิรันดร์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาสถิตอยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณ ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนร่างกายของพระเยซูเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นมาจากความตาย นี่จะเป็นทั้งร่างกายฝ่ายวิญญาณและเป็นร่างกายที่เหนือธรรมชาติ มันจะเป็นอมตะและจะมีพลังอันน่าอัศจรรย์ คุณจะไม่ป่วยไม่แก่และไม่ตายต่อไป คุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปและคุณจะเยาว์วัยอยู่ตลอดไป ดังนั้น จุดสนใจหลักในตอนนี้จึงอยู่ที่จิตใจของคุณ พระวิญญาณสุดซึ่งขณะนี้สถิตอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ จะทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณ ความคิดการตัดสินใจและอารมณ์ของคุณ เพื่อให้เป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น เราได้กล่าวทั้งหมดข้างต้นแล้วใน ตอนก่อนหน้านี้ ดังนั้นในตอนนี้ผมอยากจะอธิบายให้คุณฟังว่าเราถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างไร เราถูกสร้างขึ้นมาจากอะไร เนื่องจากเราได้รับการทรงสร้างใหม่แล้ว หรือกลายเป็นสิ่งที่ทรงสร้างใหม่ในพระคริสต์แล้ว โปรดจำไว้ว่าสิ่งนี้ใช้ได้กับผู้ที่กลับใจจากบาปอย่างแท้จริงและวางศรัทธาในพระเยซูคริสต์เท่านั้น หากคุณยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ คุณสามารถทำได้ในวันนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคืออธิษฐานต่อพระเยซูเพื่อขอการอภัยโทษบาปของคุณ และรับพระเยซูคริสต์มาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ มันง่ายมาก โปรดหยุดวิดีโอนี้ชั่วคราว ไปที่ ช่วง 10 นาทีสุดท้ายของตอนที่ 3 และอธิษฐานตามคำอธิษฐานที่มีอยู่ แล้วกลับมาดำเนินการต่อในเซสชันนี้ กรุณาไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย ผมคิดว่าตอนนี้คุณเป็นลูกที่บังเกิดใหม่ของพระเจ้าแล้ว ดังนั้นให้ผมอธิบายแนวคิดบางอย่างในพระคัมภีร์ให้คุณฟังเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจสถาปัตยกรรมของการทรงสร้างใหม่ที่คุณเป็นในพระเยซูคริสต์ คุณสามารถอ่าน2โครินธ์บทที่5ข้อ17ได้อีกครั้งก่อนที่เราจะดำเนินการต่อไป นี่คือ ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนใหม่ สภาพเก่าล่วงไป มีสภาพใหม่เข้ามาแทน ในศัพท์ภาษากรีกได้บอกว่าสภาพเก่าล่วงไป แล้วดูสิ สิ่งใหม่ทั้งหมดได้เกิดขึ้นแล้ว ผมได้อธิบายไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ว่า เช่นเดียวกับพระเจ้า เรามี3ส่วน เราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า เรามีร่างกายจิตใจและวิญญาณ เราทุกคนคุ้นเคยกับร่างกายของเรา เราเห็นมัน รู้สึกมัน ให้อาหารกับมัน สวมใส่เสื้อผ้าให้กับมันและดูแลมันทุกวัน เรายังมีจิตใจ นี่คือ ที่ที่เรามีความคิดอารมณ์และการตัดสินใจของเรา ส่วนที่ลึกที่สุดของเราคือวิญญาณของเรา วิญญาณของเราช่วยให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ วิญญาณของเรายังมีมโนธรรมที่ทำหน้าที่เหมือนระบบเตือนภัย ภายในบอกเราว่าอะไรถูกและอะไรผิด เมื่อเราเข้ามามีศรัทธาในพระคริสต์เราก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ การสร้างใหม่นี้มีลักษณะอย่างไร การสร้างใหม่มีลักษณะเช่นนี้ เราได้รับจิตวิญญาณใหม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาและผูกมัดพระองค์เองกับวิญญาณของเรา ด้วยความผูกพันอันนิรันดร์ เรากลายเป็นผู้รอบรู้พระเจ้า ทันใดนั้นเราก็เริ่มสามารถมองเห็นสัมผัสลิ้มรสได้ยินได้กลิ่นและรู้จักพระเจ้าในวิญญาณของเรา จิตสำนึกของเราจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ส่วนนี้ของเรากลายเป็นวิหารของพระเจ้าภายในตัวเรา พระเจ้าสถิตอยู่ที่นั่น จิตใจของเราเริ่มที่จะได้รับการเยียวยาและเปลี่ยนแปลงอย่างล้ำลึก พระเจ้าเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดความรู้สึกและการตัดสินใจของเรา อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อเราร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ร่างกายของเราเริ่มเข้าถึงพลังงานเหนือธรรมชาติของพระเจ้าที่ให้พลังแก่เราเป็นครั้งเป็นคราว เราสัมผัสได้ถึงการรักษาทางกายภาพสำหรับความเจ็บป่วยของเรา พระเจ้าเริ่มแสดงให้เราเห็นว่าเราสามารถฟื้นฟูสุขภาพของเราและดำเนินชีวิตในสุขภาพของพระเจ้าได้อย่างไร ขอย้ำอีกครั้งว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เราต้องร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อดูร่างกายของเราเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม ในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู เราจะได้ร่างกายใหม่เอี่ยมที่เหมือนกับร่างกายของพระเยซู ตอนนี้เรามีวิญญาณใหม่ที่สมบูรณ์ ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า โดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในวิญญาณของเรา เราไม่ได้อยู่ภายใต้สิ่งทรงสร้างแบบเก่าอีกต่อไป นั่นหมายความว่าคุณจะไม่หมดหนทางหรือจำเป็นต้องทำบาปอีกต่อไป ให้ผมอธิบาย ก่อนที่มาหาพระคริสต์เราดำเนินชีวิตภายใต้สิ่งทรงสร้างเก่า พระคัมภีร์เรียกมันด้วยชื่อต่างๆ เช่น มนุษย์เก่า ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของอาดัม ธรรมชาติบาปเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนหมายถึงสิ่งเดียวกัน นี่คือลักษณะบาปที่เราสืบทอดมาจากอาดัมตั้งแต่เราเกิด ไม่มีใครสามารถหนีจากมันได้ บัดนี้ธรรมชาติแห่งความบาปมีพลังมาก จนสามารถกำหนดทุกสิ่งที่คุณทำในชีวิต ความคิด ความปรารถนา ความโน้มเอียง ความทะเยอทะยาน คำพูดและการกระทำทั้งหมดของคุณถูกกำหนดโดยธรรมชาติแห่งความบาปนี้ นี่เป็นเรื่องเลวร้ายมาก หากคุณพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยความตั้งใจ คุณจะประสบความสำเร็จในระยะสั้น แต่ในระยะยาวคุณจะพ่ายแพ้ต่อธรรมชาติแห่งความบาปนี้ คุณอาจมีความตั้งใจที่จะทำดี รักและให้เกียรติผู้อื่น มีน้ำใจต่อทุกคน ควบคุมความโกรธ ควบคุมความอยากอาหาร ลดน้ำหนักอะไรเป็นต้น แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณจะกลับไปสู่นิสัยเก่า รูปแบบการคิดเก่า รูปแบบพฤติกรรมเก่าๆ เราทุกคนเคยไปที่นั่นและทำอย่างนั้น สิ่งทรงสร้างเก่าหรือธรรมชาติบาปแห่งอาดัมนี้ เป็นสิ่งที่ลากคุณลงลึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณตายและพบว่าตัวเองอยู่ในนรก นี่เป็นผลที่น่าเสียดายอย่างยิ่งจากการล่วงละเมิดของอาดัม ไม่มีใครแม้แต่คนดีที่สุดของเราจะสามารถหลีกหนีจากมันได้ เมื่อทราบสิ่งนี้พระเจ้าจึงตัดสินใจประหารมันพร้อมกับพระเยซูบนไม้กางเขน พระองค์ทรงนำสิ่งทรงสร้างเก่านี้ซึ่งเป็นธรรมชาติบาปที่มาจากอาดัม และแขวนไว้บนไม้กางเขนเพื่อตายร่วมกับพระเยซู ธรรมชาตินี้เสื่อมทรามไปมากแล้วเกินกว่าที่จะช่วยเหลือได้ วิธีเดียวที่จะจัดการกับมันก็คือฆ่ามัน แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่นี้คือการทรงสร้างใหม่ที่เราได้พูดถึง ในฐานะผู้เชื่อในพระคริสต์ที่บังเกิดใหม่อย่างแท้จริง ผู้รับบัพติศมาในน้ำ ตัวเก่าของคุณ ลักษณะบาปของอาดัมที่คุณได้รับมา ถูกฆ่าและฝังไว้พร้อมกับพระคริสต์ คุณไม่มีมันอีกต่อไป จิตวิญญาณของคุณเป็นสิ่งใหม่ เหมือนกับพระเจ้า มันบริสุทธิ์ สะอาดหมดจด ไร้เดียงสา และไม่มีบาปโดยสิ้นเชิง สิ่งทรงสร้างใหม่นี้กลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในชีวิตของคุณแล้ว ซึ่งหมายความว่าธรรมชาติเก่าหมดไปแล้ว จะไม่มีใครทำให้คุณทำบาปได้ คุณเป็นอิสระจากการควบคุมของบาปแล้ว นั่นคือสิ่งที่เปาโลได้พูดถึงในโรมบทที่ 6 ก่อนที่จะมาหาพระคริสต์เราต้องทำบาป เราเป็นทาสของความบาป บัดนี้ด้วยการทรงสร้างใหม่ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการในชีวิตของเรา เราจึงไม่ต้องทำบาปอีกต่อไป เราไม่ใช่ทาสของความบาปอีกต่อไป ที่จริงเปาโลบอกว่าเราตกเป็นทาสของความชอบธรรมแล้ว สิ่งทรงสร้างใหม่นี้บอกเราอยู่เสมอ ทำให้เราปรารถนาและมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย หากเราทำบาปตอนนี้นั่นเป็นเพราะเราเลือกที่จะทำบาป ไม่ใช่เพราะเราต้องทำบาป ขอให้เราใช้เวลาเข้าใจตรงนี้อีกครั้ง นี่อาจเป็นกุญแจสู่อิสรภาพของคุณ โปรดเข้าใจว่าเมื่อธรรมชาติบาปเก่าหมดไป คุณจะไม่อยู่ภายใต้อำนาจของบาปอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องฟังหรือเชื่อมันอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ใน1ยอห์นบทที่2ข้อ1จึงกล่าวว่าบรรดาลูกที่รักของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าพเจ้าเขียนเรื่องเหล่านี้ถึงท่านก็เพื่อท่านจะไม่กระทำบาป แต่ถ้าใครทำบาป เรามีองค์ผู้ช่วยผู้ปกป้องต่อพระบิดาคือพระเยซูคริสต์ผู้มีความชอบธรรม อัครสาวกยอห์นกล่าวว่าในฐานะลูกของพระเจ้าคุณไม่ต้องทำบาป คุณจะไม่ถูกควบคุมโดยมันอีกต่อไป อย่างไรก็ตามหากคุณเลือกที่จะทำบาปคุณยังสามารถกลับใจและกลับมาหาพระเจ้าได้ แต่ พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณทำบาปไม่เคยเลย ดังนั้นคุณอาจถามว่าทำไมฉันยังต้องต่อสู้กับความบาปในชีวิต ทำไมฉันยังโกรธอยู่ทำไมฉันยังมีความคิดแบบตัณหาอยู่ ทำไมฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เป็นต้น ผมต้องการแก้ไขปัญหานี้ในเซสชั่นถัดไปของผม การดำเนินการนี้ต้องใช้เวลาสักครู่ในการอธิบาย ผมจะให้กุญแจที่ง่ายและทรงพลังแก่คุณ คุณไม่ต้องการที่จะพลาดมัน ผมจะพบกับคุณในเซสชั่นถัดไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ